กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ วันนี้เรามาในเกม หมูเด้ง รู้จักได้นะครับหมูเด้ง มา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 มืออ้าวไม่ใช่กดผิด หมูเด้งถอยไปโอ้ย เฮ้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 
มาได้ปลาฉลามมาได้
โอ้
ปลาฉลามมาแล้ว
ฮาโลวีน ฮาโลวีนแล้วเหรอ ตอนนี้มันใกล้ปีใหม่แล้วนะนี่มันเดือนธันวาแล้วหมูเด้ง บลูเบอร์รี่ อืม เปลี่ยน
这样的芝麻糖你没见过吗？
ไม่ต้องไปสนใจนะ ไม่ต้องไปสนใจมัน
这样的芝麻糖你没见过吗？
ไอ้ควายดอกทองไม่ได้เหี้ยดอกทองอีบอกบาก ตดมึงก็ไม่ได้เลยเนาะ
这样的芝麻糖你没见过吗？
ห้ามตดกูอีก
这样的芝麻糖你没见过吗？
โหลดเกมอะไรดีวะ
这样的芝麻糖你没见过吗？
ไปไกลเลยนะมึงไปไกลเลยนะไปไกลเลยนะ ไปไกลเลยนะไปไกลเลย
这样的芝麻糖你没见过吗？
ไปเลยอย่ายุ่งกู ไม่มีเกมไหนเล่นได้เลยเหรอ เอฟ เค Journey Junior โดยแม่ เอจารุรุลาโดยแม่ แม่ แม่แม่ แคลิมเบอร์ เล่นไหนดี ยูทูบ สี่นาที มัน มันนี่เน็ตไม่ถึง
ถนนอุบัติเหตุ หวัดดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกเรดูมีม เอเลียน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 เอาล่ะเกเรดูมีมใน part นี้เราจะมาดูกันว่าในโลกของอินเทอร์เน็ตนั้นมันจะมีคลิปอะไรฮาๆสนุกสนุกหรือว่ามันๆเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ครับผม
แทนเกวน เอาล่ะวันนี้ทุกคนยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกเรดูมีม
ฮาเบ แม่แม่
เอาล่ะวันนี้เราจะมาดูมีมฮาๆกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub เข้าไปดูกันเลยครับไป
แม่
หนึ่งบวกหนึ่งได้สี่ สองบวกสองได้สอง ฮะ สามบวกสามได้แปดสี่บวกสี่ได้หก หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสองได้สอง เดี๋ยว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 นี่เพลงบ้าอะไรวะเนี่ยหนึ่งบวกหนึ่งได้สองสองบวกสองได้สองสื่อแบบนี้ไปสอนเด็กเด็ดขาดนะครับไม่งั้นเขาจะ broken ขึ้นมาทันทีแย่ ยางอมอฟ้า
หลอกกูเก็บสบู่กูเห็นมันโฮมวยแล้วก้มเก็บที่ไหนได้แม่งถ่ายทอดวิทยายุทธเข้าตีกู
ยังโอมยังโอมโดนถ่ายทอดวิทยายุทธเข้า ยังไม่ได้ อ๋อ ขอชกตัวกล้วยโชว์โอเคบัวขาวเคยดูคลิปบัวขาว บัวขาวไม่ภูมิใจในตัวคุณ
เราไม่มีเต็ดเตรียมไว้ยังไม่ยังยงยงไม่หนึ่งยงไอ้ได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 ้
ดูธรรมะธรรมโมบ้างสิหาธรรมะมาดูโดยด่วน
ทะโวเมสุนัน โต ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตา
มาพันตา บอกแล้วหัดดูธรรมะธรรมโมบ้างดิแทนเกวน มันไปโกรธใครมาวะเสียงวัยรุ่นไฟเอ็มเมื่อคุณโดนแก๊งไล่ออก รับไม่ได้ฮาฟู แมวส้มกาฟิลแมวส้มตึงทุกตัวทุกคนเคยได้ยินทฤษฎีว่าเอา power bank เสียบ power bank มันจะชาร์จ power bank แล้วเอาไปชาร์จโทรศัพท์อีกทีมันจะได้เป็นพลังงานหมุนเวียนชายคนนี้กำลังทดลองให้เราดูฮะ นี่ไง ปลั๊กไฟเสียบปลั๊กไฟแล้วเอาปลั๊กไฟมาเสียบปลั๊กไฟ แล้วเอาปลั๊กไฟ มาเสียบปลั๊กไฟอีกทีทำอย่างนี้อันตรายอย่าทำตามนะทุกคนนะเดี๋ยวชายคนนี้จะทดลองให้ดูว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง เปิดได้ทันทีบายบายเพื่อนเจอพระอินทร์ให้อร่อย ตัวอะไรอ่ะ มันทำอะไรอ่ะมันทีโพสใส่เลยกูหนีไม่ได้กูทีโพสใส่เลย อุ้ยน่ากลัว ทีทีโพสทีโพส อะไรวะเนี่ยโอ้ไอ้ยานี่มันงูกับโนนี่นาไหนดูสิ แกูเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ เอาเอา เต็มคอเลย นานี้นานี้ เอา เอา นี่ เอา เอ็ม วี พี ไปเลยไอ้หนู หาไอ้นกแก้วตัวนี้อีกแล้วทุกคน ว่าแล้ว จ้องจะเล่น อะไรอะ
ขนาดตุ้ยเรือหา
แมวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เสียงหัวเราะไปสู่
มันอดไม่ไหวจริงๆโอ้ยผมจะเป็นคนหนึ่งนะครับที่เวลาเห็นใครหัวเราะนะครับผมก็อยากจะหัวเราะตามซึ่งมันอดไม่ไหวจริงๆนะทุกคน เอาล่ะดูเหมือนว่าจะเป็นเวทีมวยนะจ๊ะ
Сука, блядь, маман куне, блядь. Сука ты ебаная, сидишь там, да?
เฮ้ย ลิงเหรอ
Гандон, блядь, да, который...
เชโด อืม
Блядь, сука ты.
อืม
Блядь, такие как ты, блядь, сука, я твою, блядь, кровь выпью, ты, сука, гандон.
เออ ใคร ชนะ ฮะ
Ты грузин?
อันสุดท้ายเป็นสืออันสุดท้ายมายกอย่างดีแต่ยกไม่ขึ้น <laughs> ยกขึ้นแต่ไม่ได้เอาคนไปด้วย ไปในเฟดดี้เหรออย่าสะดุ้งนะ
เราจะทำตามสัญ เราจะทำตามสัญ
ไม่ทำตามสัญญาแล้วเนี่ยหนีก่อนก่อนด้วยหายมิด ป้าลืมใส่เพลงเปล่าป้าป้าลืมใส่เพลงเปล่าป้า อะไรอะ แป๊บสิ ได้ไงอะ ฮะ What ชายคนนี้พูดภาษาวัวได้เบอเบอ เฮ้ยเจ๋ง ฮะ What ชายคนนี้พูดภาษาวัวได้เบอเบอ โอ้ดื่มแค่แป๊บซี่แล้วก็เลยออกมาวัวก็สามารถเข้าใจภาษาที่คุณพูดได้โอ้เจ๋งเจ๋งมาเจ๋งเจ๋งเยี่ยมเยี่ยม มาม่า
มันใช้ไงวะ
มึงโง่หรือมึงโง่เนี่ยมึงก็หักก่อนสิอีเวร
อ๋อเหรอ
โง่แล้วโง่อีก <laughs> หักแบ่งครึ่งแบบนี้ไม่ใช่หักโอ้ โอ้โยโยโยเจอรี่ ส่งนาเนบโนนฟัง โอ้ โอ้โห โอ้ อากูเกเรกูเกเร เจอรี่เจอรี่ทนไม่ไหวเกเรละน้อง แล้วมันดูบ้าเลยวะเนี่ยเต้นเพลงลูกทุ่งฮ่าฮ่าเบนเทนนิสัน
ตำป่าจานหนึ่งไม่มีตำป่า กูทำอะไรให้แดกก็คือแดกตำหงอกจานหนึ่ง โอ้ย ตำใส่ขี้วัวให้ดูหน่อยตำให้พ่อมึงแดกไอ้หน้า ปูล่ะมึงจะมาถามปูหาพ่อมึงเหรอลุงแป้งติดหัวเต็มเลยหัวงอก ลุงอยากกินตำงอก ไปบอกพ่อมึงตำให้แดกไอ้หน้า ถั่วงอกทำไมมันอยู่บนหัวล่ะถั่วงอกอะไรหัวงอก เจ็ดปีแล้วนะลุง หน้าลุงนี่แก่เกินอายุนะ ไม่ต้องมายุ่งกับหน้ากู รีวิวขนปูน่ะไม่ได้หมดกูอะ
<laughs> กูแม็กอย่างตึงนะเอาละครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกเดดูมีมใน part นี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีคลิปอะไรตลกนั้นอย่าลืม